คดีเรือน้ำมันของกลางหายมีชื่อหนึ่งที่ถูกพาดพิงตลอดการสืบสวนสอบสวน ก็คือชื่อของนายสหชัยหรือว่าโจ้ปัตตานีนะคะ ถ้าย้อนดูประวัติพบว่าในโจ้คนนี้นอกจากจะมีคดีฟอกเงิน จากการค้าน้ำมันเถื่อน ชายคนนี้ยังมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับเครือข่ายค้าน้ำมันเถื่อนกลุ่มต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคใต้หรือว่าภาคตะวันออก และที่สำคัญยังไปพบหลักฐานบันทึกการจ่ายเงิน ว่าเชื่อมโยงไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐระดับปฏิบัติการไปจนถึงระดับสูงบางหน่วยงาน ติดตามจากรายงานค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ระหว่างโจ้ปัตตานีนั่งกินข้าวในร้านริมถนนย่านห้วยขวาง นั่นนับเป็นการจับกุมโจ้หลังหลบหนีคดีฟอกเงินจากการค้าน้ำมันเถื่อนได้นานกว่า 6 ปี ก่อนถูกจับกุมชุดสืบสวนยังพบว่าเขาเดินทางวนเวียนเข้าออกไทย มาเลเซีย และกัมพูชา
ก็เจอเอกสารการขายน้ำมันเถื่อนเนี่ย ประมาณ 400 ถึง 500 ล้านลิตร อันนี้ตามสำนวนนะครับ
การจับกุมครั้งนั้นมีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงข่าวด้วยตนเอง แต่หลังจากส่งตัวให้อัยการจังหวัดสงขลาในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 โจ้ได้รับการปล่อยตัวและหลบหนีไป ในขณะที่ยังมีหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานี ความกว้างขวางของโจ้ปัตตานีถูกยืนยันผ่านแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่าขณะอยู่ในกัมพูชา โจ้ยังทำการค้าน้ำมันให้กับเครือข่ายที่อยู่ในประเทศไทย3เครือข่ายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้มีตั้งแต่จังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี ใช้วิธีการกระจายน้ำมันด้วยเรือแท้งเข้ามาลอยลำบริเวณน่านน้ำสากล หลังจากนั้นเครือข่ายแต่ละกลุ่มจะนำเรือดัดแปลงลักษณะคล้ายกับเรือของกลางที่หายไปออกไปรับน้ำมันเพื่อกระจายต่ออีกทอดหนึ่ง ยังไม่นับรวมเครือข่ายในภาคตะวันออก นี่จะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เชื่อได้ว่าโจ้ยังคงมีอิทธิพลในกลุ่มค้าน้ำมันเถื่อนในไทย
เสี่ยโจ้เนี่ยครับค้าน้ำมันกับประเทศกัมพูชาเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้ำมันส่วนหนึ่งนะครับส่งจากสิงคโปร์ไปกัมพูชาโดยตรงแต่ส่วนหนึ่งมาลอยลำอยู่ในน่านน้ำอ่าวไทยแล้วก็จะมีเรือจาก จังหวัดสงขลานะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ในโซนตอนใต้นะครับ เข้าไปซื้อน้ำมันจากเสี่ยโจ้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเรือประมงดัดแปลงจากจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานีนะครับไปซื้อน้ำมันในแทงเกอร์ของเสี่ยโจ้เหมือนกันเรือน้ำมันของเสี่ยโจ้หรือว่าเรือแทงเกอร์ครับไม่ได้มีลำเดียวในอ่าวไทยนะครับมีหลายลำครับตามจุดต่างๆตั้งแต่ฝั่งของจังหวัดระยองลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสครับนี่คือถิ่นที่เสี่ยโจ้ทำมาหากินครับ
ไม่เพียงแค่กลุ่มผู้ค้าน้ำมันเถื่อนในการเข้าค้นสำนักงานของโจ้ปัตตานีช่วงปี 2555 ยังพบหลักฐานที่เป็นบันทึกของโจ้ว่าแต่ละเดือนเขาจ่ายผลประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐในหลายหน่วยงาน ในนั้นปรากฏข้อความผู้การและชุดปฏิบัติงานรวมอยู่ด้วย จากตัวเลขทั้งหมดในรายการรวมกันมากกว่าหลัก10 ล้านบาท นอกจากนั้นยังมีรายงานว่าพบข้อมูลรายชื่อในแอปพลิเคชันไลน์ของโจ้ปัตตานีมีชื่อข้าราชการหลายหน่วยทั้งตำรวจทหารบุคคลในกระบวนการยุติธรรมถูกบันทึกไว้แต่ไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงว่ามีการจ่ายผลประโยชน์หรือไม่ ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ยังเคยตรวจพบในเครือข่ายค้าน้ำมันเถื่อนอีกกลุ่ม หลักฐานนี้ได้มาจากเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงช่วงปี 2566 ตรวจยึดได้จากคอมพิวเตอร์ในบ้านพักแห่งหนึ่ง ปรากฏรายชื่อเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานพร้อมตัวเลขตั้งแต่ 4,000 ไปจนถึง 100,000 บาท พร้อมบันทึกการจ่ายเงินที่เขียนด้วยลายมือไปยังบุคคลอีก 64 รายชื่อ หลักฐานลักษณะนี้มักพบในการเข้าค้นเครือข่ายน้ำมันเถื่อนแต่กลับไม่เคยพบว่าสืบสวนไปจนสามารถดำเนินคดีกับรายชื่อที่ปรากฏในบันทึกได้
อิทธิพลของเสี่ยโจ้กับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับในการที่เคยจ่ายสวยแล้วก็มีบัญชีที่เรายึดได้นะครับ วันนี้เสี่ยโจ้ไม่ได้จ่ายสวยโดยตรงให้กับเจ้าหน้าที่บนฝั่งของประเทศไทยแล้วครับคนที่ทำหน้าที่จ่ายสวยแทนเสี่ยโจ้ก็คือกลุ่มคนที่เป็นลูกค้าเสี่ยโจ้ที่อยู่บนฝั่งนะครับอย่างเช่นนะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับก็จะเป็นกลุ่มของพ่อค้าและนักการเมืองท้องถิ่นนะครับกลุ่มที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าน้ำมันเถื่อนและนักการเมืองระดับชาติด้วยระดับท้องถิ่นด้วย
ทีมข่าวตรวจสอบผลการปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายสรรพสามิตประเภทน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันทั่วประเทศตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 ถึง 2567 พบว่าปี 2564 มีคดีสูงถึง 1,237 คดีและเพิ่มขึ้นอีกครั้งในปี 2566 เป็น 1,595 คดี รวม 3 ปีครึ่งยึดของกลางได้ 12 ล้าน5แสนลิตรคิดเป็นค่าปรับรวมกว่า 222 ล้านบาท